ภาพนี้เป็นภาพแห่งความประทับใจที่สองเกจิอาจารย์ผู้มากบารมีแห่งภาคอีสานได้มาพบกัน ท่านหนึ่งคือหลวงปู่ขานอินทปัญโย วัดศรีสะอาด จังหวัดมุกดาหาร และอีกท่านหนึ่งคือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อหลวงปู่ขานได้พบกับหลวงปู่ศิลา ได้เห็นหลวงปู่ศิลาท่านถือไม้เท้าอยู่ หลวงปู่ขานท่านจึงถามขึ้นมาว่า นี่ไม้อะไร หลวงปู่ศิลาจึงตอบไปว่า ไม้เสี่ยงทาย หลวงปู่ขานจึงถามอีกว่า งั้นลองเสี่ยงทายให้หน่อย หลวงปู่ศิลาจึงถามกลับไปว่า เสี่ยงทายอะไร หลวงปู่ขานท่านจึงบอกว่า เสี่ยงทาย ปู่ขานจะสึกตอนไหน หลวงปู่ศิลาท่านทำท่ายกไม้ขึ้นลงขึ้นลง แล้วตอบกลับไปว่า 16 ค่ำเดือน 13 ผู้คนพากันหัวเราะกันสนั่นเลยนะครับ ทุกท่านลองคิดตามนะครับว่า 16 ค่ำเดือน 13 มันไม่มีอยู่จริงครับ นั่นแปลว่าหลวงปู่ขานจะไม่มีวันสึกนั่นเองครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ